ออกให้แม่ละเออ
ก็มันเอาออกไม่ได้
ได้ เนี่ย
มันไม่ได้
ฟัง เดี๋ยวมีคนแนะนำมีคนบอกอยู่
ก็เอาออกให้คุณพ่อสาธรแล้วมันออกแต่ของคนนี้ออกไม่ได้ก็ลองให้พี่แกลองเข้าใหม่ดู
เอาก็เดี๋ยวค่อยไปได้ไหมรอฟัง ป้าพรกับ ลุงคำล่าเนี่ย
ไม่ซื้อไม่ได้
เอ้าอย่างนี้ก็มีด้วย จะรีบไปไหนก็รีบไปห้องนอนอย่างเก่า ก็ช่วยเหลือแม่หน่อยไม่ได้เหรอ ฮะ
พูดให้มันเป็นปกติ เหมือนเดิม
เนี่ยก็ฟังที่ ไปลบเลยไปลบตรงไหนล่ะเนี่ย ไม่รู้ที่ลบอ่ะ ลุงคำล่า ลองแนะนำลบที่ไหนล่ะโอ้น้องแมงมาเดี๋ยวถามน้องแมงดีกว่า น้องแมงสวัสดีค่ะ โอ้ ไอ้ซ่อนไอ้ FC อ่ะเอาออกยังไงอ่ะ เดี๋ยวข้าพเจ้าถอด <laughs> โอ้ย เออ ยังทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวนะคะคุณพ่อ ใส่กุญแจด้วยค่ะค่ะเข้าใจ เดี๋ยวลูกใส่เดี๋ยว กุญแจก็ใส่ไม่ได้ เดี๋ยวน้องแมงว่าไงพี่จิเดี๋ยวเป็นหนึ่งเดียว ผมวาง เดี๋ยวผม เข้ามาบอก โอ้เดี๋ยวผมว่างเข้ามาบอกแต่ตอนนี้ยังซ่อนน้องพลอยอยู่ไง
ก็ลองบอกให้เขาเข้าใหม่ดู ถ้าเกิดมันไม่ได้จริงแล้วจะให้ทำไงไปให้พ่อมาช่วย
กำลังคุยกันอยู่นี่ แต่เย็นๆได้เข้าแน่ห้องนอนอ่ะ
มันทำไม่ได้ทำยังไง ทำยังไงต่อทำไม่ได้ บอกให้พี่แกลองเข้าใหม่ดู บอกพี่แกยัง
เนี่ยสงสัยลุงคำล่าบอกลบเลยเนี่ยเราลบตรงไหนอ่ะ นั่นแหละเนี่ยงงตรงนี้เนี่ย พี่จิเดี๋ยวเป็น โอ้เดี๋ยวแป๊บ นึงเดี๋ยวผมว่าง เดี๋ยวผมเข้ามาบอกอ๋อค่ะค่ะ เออ ก็โล่งใจไป น้องพลอย ลองเข้ามาใหม่ได้ก็เข้ามาใหม่ก็ไม่ได้เพราะมันถูกซ่อนไง
ก็หนูดูก็ ไม่ได้
ได้ยินแล้วค่ะ ได้ยิน
บอกไปเลยมันไม่ได้จะให้ทำไง
ได้ยินแล้วค่ะ อันนี้เพิ่มผู้ดูแล ค่ะ ท่านที่อังกฤษด้วยนะคะ ได้แล้วครับ อ๋อได้แล้วเหรอ ไม่เห็นว่ายังมีอ๋อหมายถึงประเจเข้าใจแล้วค่ะคุณพ่อ ค่ะค่ะ โอ้ยลูกกันเนาะ ไปกดซ่อนคุณพ่อสงสัยอีตอนรถมอเตอร์ไซค์วิ่งเนี่ยกะว่าจะกด
ฮะ
ใหม่ไง แต่ครั้นี้เห็นน้องพร